ตอนนี้เรากำลังเตรียมอาหารอยู่นะคะ
อันนี้มีเมนูอะไรครับเนี่ยอืม
อันนี้เป็นอะไรนะราวนม แล้วก็มีสามชั้น แล้วก็มีซี่โครงไก่ทอดนะคะ
อืม
แล้วก็ตอนตอนกลางคืนเราจะมีชาบูค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ Dareem Channel นะครับ วันนี้เราก็มาเที่ยวกันนะครับ meeting ประจำ meeting ประจำปีนะฮะของกลุ่มของเรานะครับหล่มสักนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่บ้าน บ้านน้อยริมน้ำจังหวัดมวกเหล็ก เอ้ย
ไม่ใช่
แตว <laughs>
<laughs>
จังหวัดสระบุรีพอดีดื่มไปมากเกินไปแล้วนะ <laughs> อำเภอมวกเหล็กนะครับ จังหวัดสระสระบุรีนะครับ เดี๋ยวเนี่ยที่พักก็อะไรก็ล่มลื่นหมดเลยนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่าห้องพักเป็นยังไงเนาะไป
คือพี่เบียร์นอนหลังนี้นะ
เออเนี่ยเนี่ยดูมีโต๊ะอยู่อยู่อยู่หน้าบ้าน อ่ะ ฮะ อ๋อมีครับมีครับมีครับ อ๋อครับครับ
<laughs>
อ่าเนี่ยเข้าเข้ามาเลยฮะโอ้โหนี่ห้องอะไรเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เข้ามานะ
ห้องนอนห้องนอน
ห้องนอนนะ
มีสองห้อง
ว้าว
นี่นะฮะ พี่เบียร์ตรงนี้เลยฮะ ปิดไปฮะ ปิดไปฮะ
โอ้ อันนี้หนึ่งห้อง สองห้องโอ้โห
พี่เพียเดี๋ยวยืนสิคือเต็มตรงนี้แล้ว เต็ม
คือทางเข้าเนี่ยอาจจะมินิหน่อยนะครับ
ฮะ อ๋อ
ทางเข้าเนี่ยอาจจะมินิหน่อยอันนี้คงจะเป็นหลังบ้านมั้ง
อ่า
แต่นี้
เขาแยกเป็นส้วม
ฮะนี่ห้องอาบน้ำเหรอ
อ่านี่ห้องอาบน้ำ
นี่ห้องอาบน้ำมีนี่นะ ก็น้ำอุ่นน้ำอุ่นมีหมดนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย
อ่ะให้พี่เบียร์รีวิว
นี่
เข้าได้ไหม
อารมณ์เหมือนอยู่ไป ไปโตเกียวอะ ทำไมแม่งโคตรเล็กจังเลยเนี่ยทำไมมันเล็กมาก
พี่เบียร์ พี่เบียร์ได้เข่าติดไหม
เล็กมากๆอ่ะ
คือถ้าห้ามอ้วนไงที่นี่เขารับแบบว่าคนหุ่นดี
ที่จริงเขายุบห้องนอนก็ได้นะทำห้องน้ำให้มันใหญ่เพิ่มอ่ะ
ฮะ
โอ้โหอะไรเนี่ย
เต็มเต็ม
ถ้าปิดประตูนี่โหคือ
พี่เบียร์
คือ โอ้โหคือชิดหมดแล้วอ่ะทั้งสี่มุมเลยเนี่ย
เข่าติดเข่าติด
โอ้โหแต่ทุกอย่างก็ดีหมดนะครับแต่ว่า <coughs> ห้องน้ำเนี่ย ห้องโดยเฉพาะห้องส้วมเนี่ยอาจจะเล็กไปนิดนึง
บ้านหลังนี้แต่ว่าบ้านหลังอื่นเขาจะเหมือนรวมส้วมกับห้องน้ำ
อ๋อ
อ่าแต่ถ้าหลังเนี้ยมันแยกเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามีสองห้องนอนไง
แยก แต่บ้านหลังนี้รู้สึกจะใหญ่สุดนะครับเนี่ย
ใช่ไหม
เพราะมีสองห้องนอนอะไรอย่างเงี้ย แต่ดูรวมๆแล้วคือผ่านเลยโหดู
อ่าปิด ต้องปิดไว้เดี๋ยวยุงฮะ
อ๋อยุงเนาะยุงยุงยุงใช่ใช่ใช่
ใช่
เดี๋ยวยังไงเราก็ ไปดู อาหารการกินต่อไปนะเดี๋ยว
อ่ะ
ตอนนี้แม่ครัวกำลังทำอยู่
ไป
เราเพิ่งมาที่นี่กันโอ้โหมีน้ำตกน้ำตกมีลำธารเล่นกันสนุกสนานเด็กน้อยลูกเล็กเด็กแดงมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแม่ครัวนะครับก็คือ แม่ครัวกระทงนะครับกับ แม่ครัวอ้อยนะครับ
ทำอะไรคะ
ส้มตำ
ครับครับครับสักครู่ครับเดี๋ยว
พริกร้อยเม็ดอร่อยอร่อย
เอาพริกร้อยเม็ดนะคะ
เอาพริกร้อยเม็ดค่ะ
ขอแบบเผ็ด
เอาให้แซ่บเลยค่ะแซ่บ
ขอแบบแซ่บ
อร่อยไหมเนี่ย ดูจาก
อร่อยสิ
ดูจากท่าฝานแล้ว
ลูกมือลูกมือ ลูกมือไม่ใช่คนทำ
มันจะอร่อยปะเนี่ย
ช่วงฝึกงานช่วงฝึกงาน
แต่ดูเผ็ดแซ่บแน่นอนนะน่าจะเผ็ดจิ๊ดจ๊าดเลยโอ้โห
ดูพริกเป็นกิโล ไม่น้ำยุงน้ำยำไง
เดี๋ยวอันนี้เหมามาทั้งสวนเลยป่ะครับเนี่ยโทษนะโทษนะ
แวะ แวะซื้อตั้งแต่ตลาดที่บ้านจนแบบพุเตยยาวมาแถวนี้เลยสระบุรีมาเลยทีเดียวเชียว
ๆตำพริก ตำพริก ตำพริกนะคะ
เอาให้แสบกันไปข้าง
เออต้องให้เห็นสโนพีคใช่ไหม
สปอนเซอร์น่าจะเข้าเพชรก่อนนะพี่ว่านะ น่าจะไปโดนเพชรก่อนนะ
I am jewelry นะคะ
หนึ่งสอง
ทำอะไรคะ
นึ่ง นึ่งขนมจีบ
เปิดให้ดูหน่อย
ร้อนอ่ะ
เอา <laughs> เปิดได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไร อ่ะแค่แย้มแย้มแค่มีแย้ม อุ้ยน่ากินจัง
กำลังนึ่งอยู่นึ่งอยู่
อร่อยไหมคะ
อืม อร่อยมาก อืมอร่อยอร่อย
เป็น
ประหลัด
<laughs>
คนต้องมีหลักการทำอะไรก็จะนิ่งใช่ไหม
นี่
เออ
นี
กลับไม่ได้ทีเนี้ย
่
เอ้าเนี่ยกลับไงวะเนี่ยเอ้าเนี่ย
ทวนน้ำไม่ได้ เอาไอ้ ยิงหลายยิงเลย
จะลงเหรอ ดูดู slow มากแบบ slow มาก slow slow เลย น่ากินมากค่ะแม่ครัว <laughs>